ด่วนอัปเดตข้อมูลฝนในช่วงครึ่งหลังเดือนกุมภาพันธ์ปัจจัยจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกพัดปกคลุมทำให้อากาศแปรปรวนฝนกลับมาเพิ่มขึ้นหลายพื้นที่และคาดหมายลักษณะอากาศในทั่วไปตั้งแต่วันนี้ถึง 12 กุมภาพันธ์รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านกลับมาพบกับเช็คก่อนร้อนฝนอยู่กับผมแอดมินโมจิครับ ก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารในวันนี้ครับผมก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามช่องเช็คก่อนร้อนฝนแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางครับผมขอฝากพี่น้องติดตามแฟนเพจ Facebook ใหม่ของเราด้วยนะครับชื่อว่าบอกเล่าข่าวอากาศ V2 เนื่องจากเพจเดิมมีปัญหานะครับก็ต้องฝากพี่น้องเข้าไปติดตามกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับขอบพระคุณมาณที่นี้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับพี่น้องเมื่อวันที่ผ่านมาทางบ้านของพี่น้องนั้นอากาศกลับมาร้อนขึ้นหรือยังครับ ก็ต้องบอกว่าไม่มีอะไรผิดการคาดการณ์นะครับพี่น้องสำหรับช่วงท้ายฤดูกาลของหน้าหนาวในปีนี้ครับ มาดูในส่วนของการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ ECMWF ครับ โดยตั้งแต่วันนี้ครับลากยาวถึงช่วงวันที่ 20 กุมภาพันธ์นะครับก็พบว่า ในวันนี้ครับ 7 กุมภาพันธ์มวลอากาศเย็นปกคลุมไทยด้วยกำลังอ่อนอยู่นะครับในวันนี้ ลมก็เริ่มที่จะเปลี่ยนทิศทางมีลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมครับ ทำให้มีอากาศเย็นในช่วงเช้าแล้วก็มีหมอกได้ในบางพื้นที่ อุณหภูมินั้นก็ยังคงสูงขึ้นครับในช่วงกลางวันอากาศจะร้อน ส่วนในช่วงวันที่8ถึง10 กุมภาพันธ์นะครับจะมีมวลอากาศเย็นชุดใหม่กำลังปานกลางนะครับได้แผ่เสริมลงมาปกคลุมไทยอีกครั้งในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นโค้งสุดท้ายเป็นช่วงปลายของฤดูหนาวจริงๆนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้ไปในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปจะเจอกับสภาพอากาศที่ค่อนข้างแปรปรวนครับส่วนใหญ่จะมีแต่อากาศร้อน บวกกับปัจจัยของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับได้พัดลงมาปกคลุมบริเวณภาคเหนือภาคอีสานตอนบนนะครับโดยเฉพาะในช่วงวันที่16ถึง20 กุมภาพันธ์ บวกกับมีลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณอีสานตอนล่างครับรวมถึงบริเวณภาคตะวันออกทำให้เกิดฝนเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่และการกระจายของฝนค่อนข้างมากครับ ที่น้องดูจากข้อมูลของโมเดลณขณะนี้เลยนะครับตั้งแต่ 17 เป็นต้นไปครับจะมีฝนปกคลุมได้ค่อนข้างมากครับพี่น้องจากข้อมูลณขณะนี้บริเวณภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออก มีโอกาสลุ้นทั้งหมดเลยนะครับส่วนบริเวณภาคใต้นั้นก็แทบทั้งภูมิภาคครับ หากข้อมูลเป็นไปตามนี้ก็จะถือว่าเป็นฝนชุดแรกของปีนี้แบบจัดหนักจัดเต็มจริงๆครับก็หวังว่าข้อมูลจะเป็นไปตามนี้นะครับก็ต้องฝากพี่น้องติดตามข้อมูลเพื่อเตรียมรับมือกันต่อไปครับทั้งหมดคือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ ECMWF ครับ ต่อมามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศในทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับตั้งแต่วันนี้ถึง 12 กุมภาพันธ์ครับ โดยในวันนี้ครับ 7 กุมภาพันธ์รวมถึงวันที่ 11 และ 12 กุมภาพันธ์ครับ ลักษณะอากาศครับจะคล้ายกันครับก็คือบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นที่ปกคลุมไทยนั้นก็จะมีกำลังอ่อนนะครับจึงส่งผลทำให้ประเทศไทยตอนบน มีอุณหภูมิปรับสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียสกับมีหมอกในช่วงเช้าครับ และก็จะมีหมอกหนาในบางพื้นที่แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวได้บริเวณภาคเหนือและก็ทางด้านภาคอีสานครับส่วนบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกและก็ทางด้านภาคใต้จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางนะครับที่พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยภาคใต้และก็ทางด้านทะเลอันดามันจะมีกำลังอ่อนลงครับ ส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ครับส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและก็ทางด้านทะเลอันดามัน จะมีกำลังอ่อนลงครับโดยบริเวณอ่าวไทยตอนล่างทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณอ่าวไทยตอนบนนะครับและก็ทางด้านทะเลอันดามันครับทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรห่างจากฝั่งคลื่นจะสูงมากกว่า1เมตรครับส่วนในช่วงวันที่ 8-10 กุมภาพันธ์ครับ บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงครับระลอกใหม่ที่พัดแผ่ลงมาจากประเทศจีนนะครับจะได้แผ่ปกคลุมไทยตอนบนและก็ทางด้านทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นกลับมามีอุณหภูมิลดลงกับมีลมแรงครับโดยบริเวณภาคอีสานอุณหภูมิลดลงอย่างมาก 3-5 องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกแล้วก็บริเวณภาคใต้ตอนบน อุณหภูมิจะปรับลดลงครับ 2-4 องศาเซลเซียส สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมบริเวณอ่าวไทยภาคใต้และก็ทางด้านทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้นทำให้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองในบางแห่งครับ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและก็ทางด้านทะเลอันดามันก็จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับโดยอ่าวไทยตอนล่างครับทะเลจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนบนนะครับทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ ส่วนทางด้านทะเลอันดามันครับทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างจากฝั่งคลื่นจะสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ ทั้งหมดก็คือข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับต่อมามาดูแนวโน้มสภาพอากาศในวันนี้ครับพี่น้อง 7 กุมภาพันธ์ครับ โดยในวันนี้ครับบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยก็ยังคงมีอากาศเย็นได้ไม่มากนะครับในช่วงเช้าบวกกับมีหมอกครับแล้วก็จะมีอากาศค่อนข้างร้อนในช่วงกลางวันครับส่วนบริเวณภาคใต้วันนี้ก็มีโอกาสลุ้นฝนบางพื้นที่บางแห่งครับ ย้ำนะครับไม่มากครับพี่น้องมาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคกันเลยครับ โดยเริ่มจากทางภาคเหนือครับในวันนี้บริเวณภาคเหนือก็จะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในช่วงเช้าแล้วก็จะมีหมอกหนาในบางพื้นที่ครับอุณหภูมิปรับสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสโดยอุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้ครับ 15-21 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-36 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยนะครับจะมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 8-13 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคอีสานครับในวันนี้ครับบริเวณภาคอีสานก็จะเริ่มมีอากาศเย็นนะครับกับมีลมแรง อุณหภูมินั้นก็ยังคงไม่ลดลงเท่าไหร่นะครับโดยอุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้ครับ 11-18 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 27-31 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอยู่นะครับอุณหภูมิต่ำสุด 7-13 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดได้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคกลางครับ ในวันนี้ครับบริเวณภาคกลางจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าครับ และก็จะมีหมอกในบางพื้นที่ อุณหภูมิปรับสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้ครับ 19-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดได้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ส่วนทางด้านกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ในวันนี้ก็จะมีหมอกในช่วงเช้า แล้วก็จะมีหมอกหนาเป็นบางพื้นที่ครับ อุณหภูมิปรับสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียส โดยลมตะวันออกเฉียงใต้พัดได้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคตะวันออกครับ ในวันนี้บริเวณภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในช่วงเช้า และจะมีหมอกหนาในบางพื้นที่ครับ อุณหภูมิปรับสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส โดยอุณหภูมิต่ำสุดครับ 21-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดครับ 31-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดได้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นจะสูงประมาณ 1 เมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้ครับจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในช่วงเช้าโดยเฉพาะตอนบนของภาคครับ ในวันนี้มีโอกาสเจอฝนได้เล็กน้อยบางพื้นที่ครับโดยตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดได้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วนตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปครับลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดได้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรครับและก็สุดท้ายทางภาคใต้ด้านตะวันตกครับวันนี้ก็มีโอกาสเจอฝนได้เล็กน้อยในบางพื้นที่ครับโดยลมตะวันออกพัดได้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรและห่างจากฝั่งคลื่นจะสูงมากกว่า 1 เมตรครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวันทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับสวัสดีครับ